ครับ ผมชื่อนายนิติพงษ์ ศรีแสนดี อายุ สิบเก้า ปี ที่อยู่ปัจจุบันมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ปัจจุบันศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ สาขาวิชาที่เรียนนะครับ เรียนเกี่ยวกับความรู้ด้านวิชาภาษาไทยครับ ทั้งในด้านการอ่าน การเขียน และการแต่งคำประพันธ์ต่างๆครับ มีความเชี่ยวชาญในการแต่งคำประพันธ์ ในการอ่านทำนองเสนาะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลายอย่างครับ ทักษะและประสบการณ์การทำงาน การทำกิจกรรมนะครับ ก็มีกิจกรรมที่ร่วมกับทางสาขามากมาย แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมากมายครับ ความสามารถพิเศษ สามารถเล่นกีฬาได้ สามารถร้องเพลง แล้วก็ด้านสาขาวิชาภาษาไทยครับ ตำแหน่งงานที่สนใจสมัครนะครับ ก็คือตำแหน่งเลขาครับ เห็นถึงความสำคัญว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ช่วยประสานงานช่วยทำในหลากหลายหลายๆด้านครับ ทั้งติดต่อสื่อสารในแผนกต่างๆ ในองค์การต่างๆ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ งานเลขาถือเป็นงานที่สำคัญมากครับ กับผมชื่นชอบแล้วก็ยึดมั่นในงานนี้เพราะเป็นงานที่อดทน เป็นงานที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบ ขอบคุณครับ